งาม
ไข่เด้อจ้ะ
กำลังหวานๆ เลย คือมันกล้วยสับ
ไข่เด้อพี่น้อง
เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่
เดิมดอกแรกพี่น้อง
เดิมดอกแรกแหกหมานเด้อครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆ เด้อครับผม สวัสดี
เห็ดตะไคร้เด้อค่ะ
ตะดึกตะดื่นเด้อครับ แต่ก็บ่ตะดึกดอก ตอนนี้ก็ตี 5 แล้วพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้วเด้อครับ
แจ้งแล้วจ้า
สวัสดีพี่น้องกลางป่า
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกมาพี่น้อง ประมาณ ถ้าเป็นตรงเอาก็สิบ่ได้พ้อกระป๋องนมดอก <laughs> พบเจอกันในป่าเด้อครับพี่น้อง ก็พบเจอในป่าซุมื้อซุมื้ออยู่แล้วแหละครับ เข้าป่าเห็ดคือเก่าเด้อครับผม เห็ดก็เรื่อยๆ เด้อครับ เห็ดก็เรื่อยๆ หาเห็ดไข่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ส่วนมากก็เห็ดไข่เด้อครับออก เห็ดอื่นก็บ่ค่อยมีปานใด เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันเด้อครับผม สิหมานบ่มื้อนี้ ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเรื่อยๆ ครับผม เห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่หรือเห็ดหลังแหล่นั่นแหละครับ
หน้าแหล่หน้านวล
ดอกน้อย จุ่มเห็ดไข่เด้อพี่น้อง
โอ้ย งามค่ะ ใช่
โอ้ ขาเลิกเนาะ ขายาว มันเป็นโพนที่ดินบ่ค่อยแข็งเด้อครับ ขาก็จะยาว
งามเนาะ
จูงงามเลยเด้อครับ
หนากำลังแตกพี่น้อง
เห็ดแลงครับ
เห็ดแลง
ปีนี้ครัวอีสานบ้านทุ่งบ่ค่อย
เห็ดขาดน้ำ
บ่ค่อยหวือหวาปานใดเด้อครับ เห็ดงาม
เห็ดไข่หนาแตก
ปีนี้เรื่อยๆเด้อครับ ครัวอีสานบ้านทุ่งเรื่อยๆ เห็ดก่อแดงเด้อครับ เสียงหมากะเลียนสวดๆอยู่พี่น้อง
มาทุกคืน
หลายดอกครับ
สวยเลยพี่น้อง กำลังจูม กำลังงามเลยจ้ะ
กำลังหวานๆเลย
งามคัก
ดอกงามพี่น้อง
ตะไคร้เด้อจ้า ส่วนมากมีแต่เห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดออกข้างทางเลยพี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้อง <laughs> อยู่ข้างทาง เขาขี่รถไปรถมาเขาบ่เห็นเนาะ เห็ดไข่เด้อพี่น้อง เน่าแล้ว
เน่า ไข่ ออกในภูมิน้ำคักแท้เห็ดไข่
โอ้ น้ำมันเล็บแมวพี่น้องเบิ่ง
บ่อนเดียวเลย
ไหนแท้น้ำมันเล็บแมว
บ่อนเดียวกันเลย เมื่อวานก็เก็บอยู่บ่อนนี้ บ่อนเดียวกันเลย
เออ เออ น้ำเกาะ
น้ำเกาะผาคนละพี่น้อง เด้อพี่น้อง เห็ดที่ปกไว้เมื่อวานนี่ครับเนี่ย เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่
เหลืออยู่พี่น้อง ปกไว้ว่ามันลุ้นนำกัน
แต่ว่ามีแต่กระบงกือเราเห็น
โตบักใหญ่
ดอกงามอยู่เลยครับ กระบงกือกำลัง
หน้ากำลังแตก
หน้ากำลังแตก
จูมงาม พี่น้องงามคัก
จูมเดียว
มันโพนเด้อพี่น้อง
ไข่แรงๆ นี่หอมเด้อครับ
หอม
เขาสิหอมกว่าเห็ดไฟที่ถืกฝน เห็ดไข่ที่ถืกฝน ตัวนี้สิหอม
เห็ดนาแลพี่น้อง โอ้ย
แก่ไปเลย เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่าคือตะของเลยพี่น้องเลย
ได้บ่ มีแต่เฒ่าเลยตัวนี้ เฒ่า ไปกับหลัง
หลังมุนกินซื่อ
เขาก็สิว่าเห็ดย่าง
จุ่ม จุ่มนี่ออกข้างทางเขา
จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง งามเลยจ้ะ ตัวนี้กำลังแกงแซ่บ
สูงมุนเลย
แมงกิน
เจาะคาก็ได้จ้ะคาเห็ด
ไปค่ะ
มื้อนี้บ่ค่อยได้เห็ดดอกบานเด้อพี่น้อง ส่วนมากได้แต่จูมครับ ได้บานอยู่บ่กี่ดอก
จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดก็เริ่มห่างๆเด้อพี่น้อง เห็ดหลังแหล่เด้อพี่น้อง
ปวกเจาะ จุ่มเห็ดไข่
ตกแต่งเด้อพี่น้อง
น่าเหลือหน่อยพี่น้อง
เหลือหน่อย น้อยแฮงพี่น้อง
น้อย เอาบ่ได้ นี่เอาได้บ่
น้อยหลายก็ยาว คือดอกน้อยแท้
พันธุ์น้อยเนาะ
เห็ดแดงพี่น้อง
ดอกแดง
เอ้ย น้ำหลายหลายแถวนี้ไหม
น้ำเนี่ย
นี่ดินี่ ต้นน้ำนี่ น้ำ
ดอกแข็งดีแท้
ดอกบานแท้แข็งดี แดงก็มีหลายแดงเนาะ แดงน้ำหมาก กอแดง แดง แดง ดอกน้อยๆ
โพน
แป้งพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่ดีกว่า
โอ้ งามคักเนาะ
แปลกหน่อยเด้อพี่น้อง นาเลย เป็นสีทองเนาะ
งาม
บางหนึ่งเก็บมาตะกวันแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง เห็ดปลวก เห็ดไข่นะ
พี่น้อง งามค่ะ ลำบาน ไปขึ้นค่ะ
ไข่ เขียวปึ๊ดเลย แปลกหน่อยพี่น้อง <laughs> ดอกบ่งามปานใดเลยครับ
เปื่อยแล้ว
ป่านี่เป็นเห็ดแดงออกเด้อพี่น้อง แต่ว่าออกบ่ค่อยหลายครับ รอบนี้ ปกติสิออกหลาย เห็ดแดง เห็ดไข่ครับ ผมออก จุ่มเห็ดไคเด้อครับ จุ่มน้อยๆ มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เห็ดมันก็ห่างๆเด้อครับ มื้อนี้ได้เท่านี้ มื้ออื่นสิได้ส่ำใด ก็ลุ้นให้ฝนมันตกเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ว่าแต่สิตกครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยหายเบิด บ่มี บ่ตกพอหน่อยครับ ตกส่ำอันเยี่ยวจักจั่นนี่แหละพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกลงมาเห็ดก็สิบ่เกิดเด้อครับ เพราะดินเขาแห้งโพด เกิดเห็ดไคล่ะครับ เกิดก็สิเกิดแบบประปราย บ่ได้เกิดหลายแบบเต็มที่นะ กลับบ้านเด้อพี่น้อง ว่าที่นี่ เดี๋ยวลาพี่ลาน้องก่อนครับผม น้ำปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับ ย่างดีเด้อ <laughs> ปกติน้ำสิหลายครับแถวนี้ มื้อนี้เห็ดก็ได้นี่แหละครับ ได้เห็ดไคเห็ดแดงอยู่ ถึงว่าออกบ่หลายแต่ก็ยังได้อยู่ดอกครับ ได้อยู่ พอได้กินอยู่ครับ
พอได้แกง
พอได้กินได้แกงอยู่ดอก
แกงสองเทื่อพุ้น
เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาลุ้นกันใหม่พี่น้อง สิมีเห็ดให้เก็บบ่ <laughs> ฝนก็บ่ตกเนาะ เบิ่งคลิปทางอุบลเพิ่นคือคักแท้ เห็ดแหม สารพัดเห็ดเอาเนาะ เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้ง สารพัดเห็ดเผิ้ง บ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย แถวบ้าน ก็มีแต่เห็ดไคเห็ดหยังครับ เห็ดไคเห็ดละโงก แต่ชุบมื้อนี้ก็บ่ได้เห็ดละโงกพอดอกดอกพี่น้อง ได้แต่เห็ดไคครับผม เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อครับ ขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นนำกันครับผม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ปลูกไว้เมื่อวานนะ หน้าแตกงามเลย
ใหญ่ไวเนาะ เมื่อวานก็จังน้อยๆ
ไว้ ไว้
ไว้ยังไงเหลือ ก็ดีแล้วนี่ น้อง พอเอาแล้ว